เฮ้ย เฮีย จบแล้วงั้นเหรอ เฮีย อย่าพึ่งสิ เฮิร์ต ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว รีบๆมัดรวมกันมาเลย ลอยเป็นฝุ่นไปซะ ได้เวลาแยกย้าย
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้งรุ่นพี่ Zani แย่แล้วครับ เราได้รับรายงานว่าจะมีโจรจะมาขโมยงานศิลป์คืนนี้ครับผม
รับทราบแล้ว